เอาเลยครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ AST TV นั่นเองนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมทุย ก็จะมาอยู่กับเกมมาที่ลองนะครับ เป็น part ที่2นะ เราก็จะไม่เล่นไอสตางค์นี้แล้วนะครับ เราจะเล่นมาคลิวนี่ พอดีไปเจอ step มาใหม่จาก YouTube นะ ก็ไปใช้ความพยายามไปสรรหามา แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย ไม่ได้ง่ายเลย
Get ready. Fight!
อาจารย์เห็นไหมมันไม่ได้ง่ายเลยทีเดียว เฮ้ยเจ้านะ ไอสัตว์ นั่นเดี๋ยว stage ที่2จะโชว์ combo ให้ดูนะครับ ไม่แน่ว่าจะทำได้หรือเปล่า โอเคจะเล็บเอกเล็บเอกไม่ใช่แล้วนะ <laughs> มา
Get ready. Fight!
มันต้องกลายร่างก่อนนะ เข้าหลังละจะหันหน้ามาทำไม โอ้โหมันทำไม่ได้ครับ ต้องถอยหลังมาก่อน อุ้ยอาจจะ มึงนี่ เฮ้ยอาจจะโอ้โหมึงไม่เปิดโอกาสให้กูคอมโบเลยใช่ไหม มันต้องอย่างนี้สิ มึงอย่าถอยหลังดิเฮ้ย ปกติมันต้องกดท่าไม้ตายนะแต่กดไม่ทันมือไปเกี่ยวโดนนะฮะก็ขออภัยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นคอมโบเล็กๆน้อยๆนะ ไปเจอมาไม่ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะ เจอจิมินี่ใน stage 2นะครับ บอกไว้เลยว่าจิมินี่นี้ถ้าไปเจอใน stage 5หรือ stage 6นี้ก็คือทำใจเถอะครับ นะ
Get ready.
เราก็เลยตัดปัญหาว่าเจอ stage 2ผู้หญิงเนี่ยพอดีนะครับ ยึดถือกฎของพี่ออยเขานะครับ น่าเอ้ยทำไงวะ ขอใหม่อีกที
Yes.
เฮ้อคอหักเฮ้อคอหัก ในโคนมสองอันทุย อ่ะ ชนะ ง่ายๆสบายๆ
Get ready. Fight!
กายล่าง ไอ้กระโดดไม่ได้ อาจจะ ท้องลอย อาจจะนะดีไม่โดนเตะไปเยอะนะครับ ไอ้เจ้า อันนั้น เป็นยังไงล่ะเธอไม่งามแสนงาม ไม่ตายว่ะแต่จะเบาไป นี่คือไม่ได้กะว่าจะกระโดดใส่นะนี่คือว่ากะว่าจะ วิ่งแล้วก็ท้องนะครับ
You're too weak to defeat me.
เถยเหี้ยไม่กระโดดถีบกระเด็นเลย ขอไปครับ stage ถามมาเจอกับยูโก พร้อมแล้วยังมึงพร้อมแล้วยัง มา มาสิ จ๊ะ
Here we go!
ซบไข่มอง Get ready. มอง สายตาไม่ค่อยจะเป็นมิตรเลย นี่ครับนี่ไอ้จะโอ้โห ต่อยกูนะทิ่มดินเลยทีเดียว เอ้ยจะหลบเฉย โหยูโกนี่มันแค่ stage 3มึงก็ขนาดนี้แล้วอ่ะ ถ้ากูเจอมึง stage หลังๆนี่กูไม่ตายเลยล่ะ ต้อง combo ไอ้ได้เอ้ยไม่โดนอีกแล้ว มันเป็นอะไรที่โดนยากมากเลยท่านั้นนะ ต้องกะจังหวะแบบกะจริงๆอ่ะ ให้เวลามึงวิ่งไม่วิ่งมึงก็ตาย ยังไม่กระโดดเข้าดีเลยอ่ะ นะ
Get ready. Fight!
เอ้ยเข้าหลังไม่ได้ว่ะ กูไปตุ๊ด กูชอบเข้าหลัง นี่ก็คอมโบเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถเอาไปใช้กัน ได้เลยทีเดียว เท่ไหมล่ะ นะครับก็ขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ โปรดติดตามกันด้วยแล้วกันบ๊ายบายครับ